MU-X MU-X หนึ่งจุดเก้า นะคันนี้ปีสิบแปดเครื่องพันเก้าร้อยปีเก่าโตค่ะ เค วี Auto เซนค่ะภาษีมีให้นะคะนะคะคันนี้เลย ราคาแบบที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท
จะได้
ห้าแสนสองกับ MU-X ออนไลน์เข้ามาแล้วกดมาแล้วขอบคุณมากค่ะห้าแสนสองหมื่นบาทแล้วขอบคุณมากนะคะซื้อต่อไปต่อราคาได้มากกว่านี้ตอนนี้เลยค่ะสองพันราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะสี่พันราคาเปลี่ยนห้าแสนสองหมื่นสี่พันหกพันเปลี่ยนราคาบ้างเสียได้แปดพันไปต่อกันได้ค่ะราคายังซื้อได้แน่นอนไปไกลๆได้เลยมากกว่านี้เชิญได้ค่ะห้าสามสองราคาเปลี่ยนแล้วค่ะซื้อต่อ bid มาหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่ศูนย์ไปต่อกันได้สองพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่พันยังไม่ยอมสี่พันหกพันแปดพันห้าศูนย์ขอบคุณมากค่ะสองพันยังไม่ยอมมากกว่านี้ bid ต่อรัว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 มาเลยราคายังอีกได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะหกศูนย์หกสองหกสองหกสี่หกสี่หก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 ขอบคุณค่ะแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดหกไหมคะกดมาขอบคุณมากค่ะห้าเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดแปดถ้ามีกดได้ไม่ต้องรอค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองมีให้มากกว่านี้ไหมถ้ามีรีบตัดสินใจยังทันนะตอนนี้รีบเลยห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทอยู่ที่สามศูนย์สองเจ็ดสี่
นับหนึ่ง นับสอง
นับ แปดพันรีบอีกนิดนะเกือบจะพลาดนะมากกว่านี้เชิญได้ค่ะห้าเจ็ดแปดแปดศูนย์ไหมคะสามศูนย์สองเจ็ดสี่แปดศูนย์ขอบคุณมากค่ะห้าแปดศูนย์มาแล้วขอบคุณมากค่ะซื้อต่อยังทัน bid ไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะคะห้าแปดสองราคาเปลี่ยนแปดสี่แล้วค่ะห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสี่พันหกพันเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนแปดหมื่นพันแปดพันเปลี่ยนห้าแปดแปดสู้ต่อมาเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าสองห้าเก้าสองเก้าสี่เก้าสี่ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าเก้าสี่ต่อเลยค่ะห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแสนแปดสิบพันนับเตะแสนแปดสิบพันนับสองมีมากกว่านี้ไหมถ้ามีกดได้ยังทันรีบตัดสินใจนะตอนนี้ค่ะราคาอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์หนึ่งห้าสามค่ะ
นับหนึ่งนับสอง
นับหกพันมาแล้วมากกว่านี้เชิญค่ะห้าแสนก็บดหกพันแสนบดพันนับเตะแสนบดนับสองแปดพันมาเลยหกแสนต้องเข้าแล้วค่ะต้องมาแล้วค่ะหกแสนบาทไหมหกแสนบาทสามศูนย์สองเจ็ดสี่หกแสนไหมสู้ต่ออีกสมัยนะอีกสมัยกดมาได้เลยห้าเก้าแปดห้าเก้าแปดตอนนี้ค่ะห้าแสนก็หมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนก็หมื่นแปดพันนับสองอีกสมัยกดได้ยังทันรีบตัดสินใจได้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท
นับหนึ่ง นับสอง กดเลย นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท สามศูนย์หนึ่งห้าสาม สามศูนย์หนึ่งห้าสาม ประมูลได้ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท ขอบคุณมากเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถัดมา เก้าสิบห้า